ไพลินกินอะไรคะ
ไม่ถ่ายคลิปหนู
ยำมะม่วงเหรอ
ไม่ถ่ายคลิปหนู
ถ่ายคลิปน้อง ถ่ายคลิปน้อง
อย่าเอาให้ชิชกิกดูอ่ะ
เดี๋ยวให้ดู
โอเค อันนี้ให้ครูหญิง
กินเลยค่ะ
ให้ครูหญิงดู
โอ้โห กินตำมะม่วงได้ด้วย แซ่บบ่ อือหือ
เดี๋ยว ครูเหมียวอ่ะจะ ไม่ใช่ กูอะไรนะ ครูหญิงอ่ะ จะบอกว่า ทำไมพอน้องไพลินน่ะกินส้มตำเป็นด้วย เธอว่าเก่งอ่ะ เออนะคะ
อ่ะ พี่พอใจกินโชว์ดิ พี่พอใจกินตำ เป็นไร เผ็ดเหรอ เดี๋ยว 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 หายใจก่อน กินน้ำดิล่ะ หันมากินน้ำ ตายลูกกูตาย เผ็ดก็พอก่อน เลิกกินก่อน มันเผ็ด มันเผ็ดก็เลิกกินก่อน เผ็ดก็พอก่อน กินแคบหมูนี่
แม่ขาโอ้โห
ขา
น้ำตาหนูไหลเลย